สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องรถน้ำหนึ่งมือสองนะคะ และคลิปนี้ค่ะน้ำหนึ่งพาทุกท่านมาพบกับรถเก๋งขนาดใหญ่นะคะ รถซีดาน 4 ประตูสีดำค่ะกับ Toyota Camry 2.0G ปี 2017 สีดำค่ะ คันนี้การันตีในส่วนของโครงสร้างหลักนะคะ โครงสร้างเดิมนะคะ สภาพเดิมรถไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะ การันตีเครื่องเดิมเลยนะคะ แต่ว่าคันนี้อาจจะมีรายละเอียดการเก็บสีมาบ้างเล็กน้อยนะรถปี 2017 ค่ะ คันนี้นะคะได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ โลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจน ป้ายทะเบียนสวยมากๆเลย มาดูในส่วนของกรอบไฟค่ะนะคะ คันนี้นะคะเราปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วเนาะ ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ LED นะคะ มาพร้อมกับ ไฟหรี่ LED ด้วยนะคะ ไฟหรี่ LED คันนี้ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ HID โปรเจคเตอร์นะคะ ในส่วนของไฟสูงนะคะ จะเป็นฮาโลเจนนะคะ คันนี้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วยนะคะ คันนี้กรอบไฟตัดหมอกนะคะ ก็นี่ค่ะนะ เป็นสีกรอบสีเงินนะ กรอบสีเงิน ให้ดูในส่วนของ ไฟหน้าซ้ายขวานะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าด้วยนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ด้วยนะคะคันนี้ สองฝั่งเลยนะสองฝั่งเลย มาดูในส่วนของแม็กแล้วก็ยางค่ะนะคะ ในส่วนของแม็กแล้วก็ยางได้เป็นแม็กเดิมๆนะคะ ได้ดิสเบรก4ล้อเลยนะคะ ยางนะคะได้เป็นยางมิชลินปี 2021 นะคะ ยางมิชลินปี 2021 น้ำหนึ่งให้ดูไกลๆในส่วนของยาง เนี่ยค่ะ ขอบนี่ แล้วก็ในส่วนของขอบนะคะ อันนี้ล้อแม็กนะคะ สวยมากนะคะ ก็ เจ้าของเดิมขับดีมากๆเลยนะคะ ก็มีรอยเล็กน้อยเองนะคะ มีรอยเล็กน้อยเองนะคะ อันนี้ยางปี 2021 อยู่ตรงนี้นะคะ ในส่วนของซีรีส์ยางนะคะ คันนี้ซีรีส์ยางนะคะ อยู่ที่ อยู่ตรงนี้ 215/60 R16 นะ นี่ 215/60 R16 นะคะ มาดูในส่วนของด้านข้างฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ด้านข้างสวยเลยนะคะ คันนี้เราปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีในส่วนของตราตรงเครื่องนะ ตรงนี้นะคะ ก็จะอยู่เป็น VVT IW นะคะ Toyota นะคะ อยู่ตรงข้างแก้ม กระจกมองข้างค่ะ สีเดียวกับตัวรถ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะคะ แล้วก็ตรงขอบกระจกตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็ดูหรูหราเลยนะคะ เป็นโครเมียม แคมรี่นะคะ ดูหรูหราอยู่แล้วนะคะ สไตล์รถผู้บริหาร นี่ แล้วก็ที่เปิดนะคะเป็นระบบ Smart Entry ด้วยนะคะ เป็น Smart Entry นะคะ อันนี้ก็คือที่เปิดด้านนอกเป็นโครเมียม มาดูด้านหลังกันค่ะนะคะ มาดูด้านหลัง ดูไฟท้ายนะคะ นี่ไม่มีรอยแตกไม่มีคราบไอน้ำเกาะค่ะนะคะ เป็นโลโก้ Camry นะคะ อยู่ด้านซ้าย แล้วก็โลโก้สามห่วงอยู่ตรงกลาง แล้วก็ด้านขวาจะเป็น 2.0G นะคะ นี่ก็จะเป็นนะคะเป็นตัวเครื่อง D4S นะคะ แล้วก็ไฟท้ายด้านนี้นะ ตัดกับโครเมียมตรงนี้ด้วย ได้ไฟท้ายสวยๆเลยนะคะ มาเดี๋ยวน้ำหนึ่งเปิดด้านหลังให้ดูไฟท้าย คันนี้นะคะมีเซ็นเซอร์กะระยะด้วยเซ็นเซอร์ถอย นี่ นะคะ นี่คือเซ็นเซอร์ถอยตรงนี้ นี่เห็นไหม2จุดนะคะ มาดูภายใน ภายในค่อนข้างกว้างค่ะ Toyota Camry ภายในค่อนข้างกว้างเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ไอ้ด้านในตรงนี้คืออะไรนะคะ ด้านในคันCamry เนี่ยเขาจะมีด้านหลังตรงนี้ด้วยก็คือเราถ้าเรานั่งอยู่ห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ก็เปิด ตรงที่เท้าแขนนะก็เอื้อมมือนะคะ หยิบของด้านหลังได้นะคะ ก็อาจจะหยิบของได้แค่ตรงนี้ <laughs> นะคะ ก็สามารถเอื้อม เดี๋ยวน้ำหนึ่งพาไปดูด้านในนะคะ อันนี้ก็คือสามารถเก็บสัมภาระได้เยอะเลย สัมภาระได้กว้างเลยนะคะ Toyota Camry นะ มีไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะ ระบบไล่ฝ้านะคะ ระบบไล่ฝ้า คันนี้นะคะ ในส่วนของสภาพเนี่ย ก็คือสภาพเดิม ก็อาจจะมีเก็บรายละเอียดในส่วนของสีเป็นบางชิ้นบ้างนะคะ เป็นบางชิ้นนะคะ แต่ว่าไม่มีในส่วนของ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมเลย อันนี้ก็คือไฟท้ายเดิมนะคะ เป็นไฟท้ายไทโคยิโตะเดิมแท้จากโรงงานค่ะนะ อันนี้ เป็นยี่ห้อเดิมแท้จากโรงงาน มาดูในส่วนของตรงนี้บ้าง เนี่ยค่ะ ถือว่าสภาพโอเคใช้ได้ค่ะคันนี้ ใครสนใจนะคะ อยากให้น้ำหนึ่งดูแลก็สามารถโทรเข้ามาได้ที่ 0961984963 อันนี้ก็ไฟท้ายเดิมนะคะ เป็นตาไทโคยิโตะ ในส่วนของร่องน้ำ Sport Make Art นะคะ อันนี้เช่นเดียวกัน ก็ ไฟท้ายเดิมนะคะ ไฟท้ายเดิมมา ดูในส่วนของด้านหลังตรงนี้กันบ้างค่ะนะคะ ยางอะไหล่มีอุปกรณ์ให้ครบนะคะ ครบครัน ทั้งอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรง อันนี้เรามีให้นะคะ ซิลิโคนนะคะ ซีล สีไข่ไก่ นี่ให้ดูด้านล่าง แล้วก็ตรงนี้ การันตีโครงสร้างเดิมได้เลยค่ะนะคะ สภาพเดิม สภาพหลัก โครงสร้างหลักนี้เราการันตีนะคะ นี่คือด้านหลัง ของ Toyota Camry คันนี้ ใครสนใจอยากดูคันนี้นะคะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าออกรถฟรีดาวน์นะคะ สามารถออกรถฟรีดาวน์ได้ ราคาตั้งขายนะคะอยู่ที่ 59,000 ก็คันนี้จะผ่อนอยู่ที่ 12,000 ถ้าลูกค้าไม่มีเครดิตจะผ่อนอยู่ที่ 12,500 ประมาณนี้บวกลบนิดหน่อย แต่ถ้ามีเครดิตแล้วผ่อนดีผ่อนตรงจะอยู่ที่ประมาณ 12,200 ค่ะ ก็ diff กันเล็กน้อยนะคะ diff กันเล็กน้อยค่ะอ่ะมาดูด้านข้างฝั่งนี้ ได้แม็กกับยางนะคะ เดิมจากโรงงานกับติดรถมาเลยนะคะ ตรงนี้ได้เป็นยางมิชลินค่ะ ยางปี 2021 แต่ตัวรถปีรถจะอยู่ปี 2017 นะคะ อันนี้ก็ที่เปิดด้านนอกเป็นโครเมียม มาดูภายในกันค่ะนะคะ คันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาล ตรงนี้ก็จะมีISOFIX ด้วยนะคะ ISOFIX อยู่ตรงนี้ เนี่ยค่ะอันน้ำหนึ่งเปิดให้ดู <laughs> นี่นะคะ ด้านหลังตรงนี้ก็เมื่อกี้รูที่น้ำหนึ่งชี้ให้ดูเนาะ ก็จะเป็นรูตรงนี้นะคะ ที่เปิดห้องด้านหลังห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ แล้วก็เอามือล้วงเข้าไปนะ ตรงนี้ก็สามารถ ถ้ารถวิ่งอยู่เนาะเราก็ไม่ต้องจอดรถ ถ้าของอยู่ใกล้ๆ เราคิดว่าของอยู่ใกล้ๆเนาะเราไม่ต้องจอดรถ เราก็เอามือล้วงเข้าไปได้เลย ตรงนี้ก็จะตกแต่งด้วยลายไม้หรูหราของเขาค่ะนะคะ สไตล์ Camry สไตล์รถผู้บริหารนะคะ ก็มีวางแก้วน้ำได้ 2 ช่องนะคะ วางแก้วน้ำได้ 2 ช่อง ก็เป็นเบาะหนัง อันนี้ในส่วนของร่องรอยรายละเอียด ก็ตรงนี้ก็ไม่มีเบาะชำรุดถือว่าใช้ได้ ถือว่าใช้ได้นะคะ มีแอร์ด้านหลังด้วยนะคะ มีแอร์ด้านหลังตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นลายไม้ กระเป๋าใส่เอกสารมีทั้ง2เบาะเลยค่ะนะคะ เป็นเบาะคู่หน้า ทั้งเบาะเป็นก็คือกระเป๋าใส่เอกสารเนาะ มีทั้งเบาะผู้โดยสารด้านหลังของผู้โดยสารตอนหน้า แล้วก็ด้านหลังของผู้ขับขี่ แล้วก็มีไฟตรงนี้ด้วยนะคะ ไฟด้านหลังตรงนี้ อ่ะมาดูในส่วนของประตูด้านข้างค่ะ ประตูด้านข้างอันนี้ก็คือกระจกเดิมนะคะ กระจกเดิมมีตาโตโยต้า ตรงนี้ก็จะเป็นลายไม้นะคะ เป็นลายไม้ และอันนี้ก็ที่เขี่ยบุหรี่ก็ได้หรือว่าใส่ของอเนกประสงค์ก็ได้นะ ก็ใส่ได้นะคะ ก็เขี่ยบุหรี่ก็สามารถออกไปเคาะได้นะคะหรือจะไว้ของสัมภาระอะไรเราก็แล้วแต่นะคะตรงนี้ก็จะเป็นลายไม้นะคะนี่ที่เปิดด้านในเป็นโครเมียมด้วยดูหรูหรามากๆ แล้วก็อันนี้ม่านบังแดดนะคะ ก็จะอยู่ด้านหลังซ้ายขวาเลย แล้วก็รวมไปถึงมีม่านหลังด้วยนะคะ มีม่านหลังด้วยอ่ะมาดูภายในฝั่งคนขับกันบ้างค่ะนะคะ มาดูด้านในฝั่งคนขับกันบ้าง อันนี้ก็จะเป็นเนี่ยค่ะเป็นกุญแจ Smart Entry นะคะ กุญแจ Smart Entry จะเป็นกุญแจแบบนี้ ก็คือว่ากุญแจอยู่ในกระเป๋ากางเกงเราเราถือของมาเยอะเนาะบางทีก็ไม่มีมือล้วงกระเป๋าหรือผู้หญิงเอากุญแจไว้ในกระเป๋าก็สามารถเนี่ยค่ะอยู่ใกล้ๆก็เนี่ยค่ะแค่ยังไม่ได้แตะเลยแค่สัมผัสแค่เล็กน้อย นะคะก็เห็นไหมเนี่ยยังไม่ได้แตะเลย กระจกก็พับเปิดได้แล้วนะคะกระจกเดิมรอบคันค่ะกระจกเดิมรอบคันเลยนะคะมาดูภายในนี่ได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะภายในดูหรูหรามากๆเลยนะคะดูหรูหรามากๆเลยในเรื่องของความปลอดภัยนะคะคันนี้ก็มีถุงลมนิรภัยนะคะทั้งหมด7ตำแหน่งนะคะก็จะมีคู่หน้านะคะแล้วก็ตรงหัวเข่าของคนขับนะแล้วก็เสาคู่หลังด้านหลังนะคะแล้วก็รวมถึงตรงม่านนิรภัยด้วยนะคะก็7ใบนะตรงนี้มีสัญญาณการขโมยจากโรงงานเลยนะคะสัญญาณการขโมยจากโรงงานนะคะก็มีระบบเบรกนะคะ ABS EBD นะคะ BA ระบบควบคุมการทรงตัว VSC ด้วยนะคะคันนี้มีระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะคะช่วยระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันนะคะแล้วก็ระบบช่วยเตือนในจุดอับสายตาด้วยเดี๋ยวน้ำหนึ่งให้ดูนะคะตรงนี้นี่ มาเดี๋ยวหนึ่งสตาร์ทรถให้ดูก่อน รถหรูหราสไตล์ผู้บริหารเลยค่ะคันนี้สวย มาเริ่มจากด้านข้างแผงประตูก่อนเลยแล้วกันนะคะด้านข้างแผงประตูก่อนเลยแล้วกันด้านในเป็นโครเมียมนะคะตรงนี้นะคะจะ เป็น Memory Seat นะคะก็คือเบาะเนี่ยของคนขับสามารถปรับได้8ระดับนะคะปรับได้8ระดับแล้วก็ เราสามารถกดปรับเซตนะคะที่เราเคยเซตไว้ได้ อันนี้คือระดับที่1 Memory Set ค่ะเรานั่งเบาะแบบนี้เราสามารถตั้ง ได้2ระดับด้วยกันนะคะถ้าคนอื่นมานั่งรถเราปรับอย่างอื่นไปปุ๊บแต่ถ้าเราอยากมาให้เป็นที่เรานั่งประจำก็กดตรงนี้มันก็จะปรับให้เราเป็นที่นั่งประจำเลยอันนี้ก็คือหรูหรามากๆนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะมีลายไม้เนาะออโต้นะคะก็คือเป็นออโต้ทั้ง4บานเลยนะคะเป็นออโต้ทั้ง4บานเลยก็เป็นระบบ central lock ตรงนี้ก็จะเป็น ที่ปรับกระจกเนาะที่ปรับกระจก แบบไฟฟ้าค่ะนะคะปรับกระจกแบบไฟฟ้าด้วยนะคะมาดูในส่วนของตรงนี้กันบ้างนะคะหรูหรามากๆเลยเนาะ Camry น้ำหนึ่งชอบนะคะเพราะว่ามันหรูหราเยี่ยงนี้นี่เอง <laughs> นะคะมาดูในส่วนของตรงนี้ค่ะอันนี้ก็จะเป็นปรับระดับไฟฟ้าเนาะปรับระดับไฟฟ้า ปรับกระจกพับปรับไฟฟ้านะคะกระจกพับปรับไฟฟ้าก็คือจะเป็นปุ่มตรงนี้นะคะนี่ปรับไฟฟ้า แล้วก็ในส่วนของนี้ก็จะเป็นระบบการลื่นไถลนะคะอันนี้ก็คือระบบการลื่นไถลแล้วก็ตรงนี้จะเป็น blind spot นะคะนี่นะคะก็คือจุดมุมอับที่มีรถสวนนะคะกดตรงนี้นี่ น้ำหนึ่งให้ดูอันนี้คือเรายังอันนี้นะคะเรายังไม่ได้กดเนาะนี่นะคะพอกดไปปุ๊บ ตรงนี้ไฟตรงนี้ขึ้นตรงนั้นก็จะขึ้นด้วยเวลามีรถสวนผ่านเรานะคะตรงนี้ก็จะแจ้งเตือนนะจะแจ้งเตือนว่ามีรถ สวนผ่านเรามานะคะ ก็เป็นจุดอับ หรือว่า เราใกล้อะไรข้างๆอะค่ะเขาก็จะมี ปุ่มตรงนี้มุมตรงนี้เตือนด้วยนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น Park Sensor ตรงนี้เนาะก็จะเป็นเซ็นเซอร์นะคะเป็นปุ่ม start มือนะคะเป็นปุ่ม start มือ ในส่วนของพวงมาลัยค่ะนะคะพวงมาลัยก็ดูหรูหรามากๆเลยเป็นพวงมาลัย3ก้านนะคะได้พวงมาลัย3ก้านตรงนี้ก็จะเป็นลายไม้ตรงนี้ก็จะเป็นลายไม้นะคะก็จะมีปุ่มนะคะที่เป็นควบคุมเป็น control เนาะก็อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม multifunction นะคะมีฟังก์ชันควบคุม เครื่องเสียงนะคะปรับลดเสียงตรงนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโหมดในส่วนของหน้าจอหน้าปัดด้วยนะคะแล้วก็มีระบบในส่วนของ Cruise Control นะคะ ความเร็วนะคะตรงนี้ นี่ เลยนะคะมาดูในส่วนของไมล์กันบ้างค่ะคันนี้ไมล์อยู่ที่ 94,000 แล้วไมล์อยู่ที่ 94,000 ถือว่าไมล์น้อยใครสนใจอยากให้น้ำหนึ่งดูแลโทรเข้ามาได้ที่ 0961984963 แอดไลน์มาได้ค่ะย้ำอีกหนึ่งทีค่ะ 0961984963 นะคะติดต่อหาน้ำหนึ่งได้อยากดูคันนี้นะคะก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะอันนี้ก็หรูหราสไตล์ Camry ค่ะนะคะก็มีลูกเล่นให้เล่นเยอะนะคะตามราคาเขาด้วยนะคะตามราคาเขาด้วยนะตรงนี้นะคะแอร์นะคะก็จะเป็นDual นะคะ ก็คือ เป็นแบบ สามารถแยกฝั่งเป็นแอร์2ฝั่งนะคะก็คือคนขับร้อนคนขับหนาวนะคะฉันต้องการหนาวฉันก็เล่นระดับตรงนี้นะคะแต่ถ้าฝั่งนี้นะคะฉันร้อนฉันขี้หนาวก็ปรับในส่วนของตรงนี้เราก็จะมีปุ่มตรงนี้นะคะให้กดอันนี้ก็จะแยกฝั่งกันแล้วนะคะอันนี้คือแยกฝั่งกันแล้ว นี่ปุ่มเห็นไหมก็จะเป็น ปรับระดับอันนี้เป็น300แล้วฝั่งนี้คือเย็นละฝั่งนี้เราร้อนเราก็กดตรงนี้นะคะก็จะเป็น ของเราไม่เย็นนะเราตรงนี้เราชอบเย็นๆนะคะตรงนี้เราชอบไม่เย็นเราก็ปรับกันไปหรือถ้าจะเป็นแบบให้ออโต้ทั้งสองฝั่งพอกดตรงนี้หายไปเห็นไหมระดับก็จะเท่ากันแล้วนะคะก็คอนโซลด้านหน้าก็ถือว่ากว้างขวางเลยนะคะกว้างขวางมากๆนั่งสบายค่ะนะแล้วก็อันนี้ ก็มีไฟนะคะไฟอ่านแผนที่ตรงกลางตรงนี้ก็เป็นที่ใส่แว่นตานะคะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะก็จะมี กระเป๋าไม่ใช่กระเป๋าสิไฟนะคะกระจกแต่งหน้านะคะตรง ที่บังแดดนะคะเปิดมาก็มีไฟทั้งสองฝั่งเลย ตรงนี้ก็ โอเคค่ะนะคะเป็นรถ Toyota Camry เนาะ อันนี้เพดานนะคะก็คือ สะอาดสะอ้านคันนี้เราปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วนะคะนอกจากนี้นะคะก็ในส่วนของเกียร์นะคะอันนี้ก็จะเป็นคอนโซลตรงกลางเป็นลายไม้ด้วยนะคะเป็นเกียร์อัตโนมัติ6จังหวะนะคะแล้วก็มีในส่วนของ manual mode ตรงนี้นะคะก็สามารถปรับเกียร์เล่นเกียร์เองก็ได้ตรงนี้นะคะก็จะเป็น เกียร์ถุงเนาะตรงนี้ก็จะเป็นลายไม้และตรงนี้ก็จะมีช่องใส่ ขวดน้ำแก้วน้ำนะคะได้2ช่องและที่สำคัญค่ะนะคะก็มีในส่วนของชาร์จโทรศัพท์ให้ด้วยในส่วนของตรงนี้นะคะ นี่ ตรงนี้นะคะก็มีที่วางแขนก็มีที่เก็บของแล้วก็เบาะด้านข้างตรงนี้นะคะเราก็สามารถปรับได้เผื่อสมมุติเนาะลูกเราหลับหรือว่า แฟนเราหลับอย่างนี้เราก็ไม่ต้องเอื้อมมือไปด้านข้างเราก็สามารถกดปรับเบาะให้เขาตรงนี้ได้เลยนะคะก็ง่ายมากๆเลยนะคะใครสนใจคันนี้มาดูข้อมูลกันค่ะคันนี้นะคะย้ำอีกหนึ่งครั้งออกรถฟรีดาวน์ราคาตั้งขาย 679,000 เมื่อกี้น้ำหนึ่งบอกไปเท่าไหร่นะ 600,000 เท่าไหร่ 650,000 ตายแล้วนะคะ 679,000 ค่ะคันนี้ 679,000 ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ ถ้าลูกค้ามีเครดิตนะคะเครดิตดีเลยนะคะเคยมีเครดิตอะไรสักอย่างหนึ่งผ่อนบ้านผ่อนรถที่มันเกินปีต้องเกินปีนะคะน้ำหนึ่งย้ำผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนดีผ่อนตรงผ่อนเกิน1ปีนะคันนี้จะได้ดอกเบี้ยพิเศษลงมาอีกคันนี้จะผ่อนอยู่ที่ 12,200 ประมาณนี้แต่ถ้าใครไม่มีเครดิตไม่เคยผ่อนอะไรมาเลยนะคะเครดิตใสๆคันนี้นะคะจะผ่อนอยู่ที่ 12,500 บวกลบนิดหน่อยค่ะออกรถฟรีดาวน์นะคะคันนี้มาอยู่ที่ 93,000 รับรายได้นะคะรายได้ต้องเป็น2เท่าของค่างวดด้วยนะรายได้คันนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ 12,500 ถูกต้องไหมคะก็2เท่าของค่างวด 12,500 บวกกันได้เท่าไหร่ล่ะนะคะกดเครื่องคิดเลขก่อนดูซิ <laughs> นะคะคันนี้นะคะก็รับรายได้นะคะอยู่ที่ อันนี้คือกดเครื่องเลขอยู่นะ 20,000 26,000 25,000 26,000 ก็สามารถออกรถได้คนเดียวนะคะออกรถได้คนเดียวซื้อคันนี้ได้คนเดียวมาไปดูห้องเครื่องด้านหน้าก่อนนะคะไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันก่อน มาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะ ใครสนใจนะคะโทรมาได้ที่ 0961984963 ย้ำนะคะ 0961984963 อ่ะน้ำหนึ่งจะเปิดตรงนี้ สักครู่หนึ่งนะคะ อ่ะ มาฝากระโปรงนะคะเป็นแบบโช้คนะคะฝากระโปรงเป็นแบบโช้คอันนี้นะคะเราการันตีในส่วนของโครงสร้างหลักนะคะย้ำนะคะโครงสร้างหลักเครื่องเดิมนะคะก็ในส่วนของด้านข้างอาจจะมีเก็บรายละเอียดสีมาบ้างนะคะ Toyota นะคะ VVT IW เราการันตีในส่วนของโครงสร้างหลักตัวเครื่องเดิมเลขตัวเครื่องตัวถังเดิมแน่นอนอันนี้เราการันตีตรงนี้เล่มสามารถโอนได้ปกติเลยนะคะก็เราก็จะดูแลในส่วนของแบตเตอรี่นะคะแบตเตอรี่แล้วก็อันนี้ก็คือ ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ อันนี้ก็คือด้านหน้า นี่เลยให้ดูห้องเครื่องต่างๆ เครื่องเดิมนะคะ เครื่องเดิมห้องเครื่องนี้สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงนะคะ คันนี้ก็เป็นโช้คด้วยนะคะ ก็ง่ายเลยเวลาเปิดฝากระโปรงมาก็ไม่ต้องมามองหาที่ค้ำหรือหาที่ค้ำเนาะ กว่าจะยกฝากระโปรงได้อันนี้ก็เหมาะสำหรับผู้หญิง ถ้าใครอยากได้คันนี้นะคะ ก็เปิดฝากระโปรงง่ายๆนะคะ มีตัวเป็นโช้คให้ในส่วนของน็อตเดิมค่ะนะคะน็อตเดิม น็อตเดิมเราการันตีในส่วนของโครงสร้างหลักอยู่แล้วนะคะ สภาพเดิม นะสภาพเดิม ใครสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลย ย้ำอีกทีค่ะ คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ 679,000 นะคะ 679,000 คันนี้นะคะ ถ้าลูกค้ามีเครดิต ผ่อนบ้าน ผ่อนรถนะคะ หรือว่ามีสินเชื่อนะคะ สินเชื่อเงินก้อนนะคะ สินเชื่อเงินก้อนเกิน 13 งวดขึ้นไป อันนี้นะคะเขาเรียกว่ามีประวัติผ่อนสินค้านะคะ ผ่อนดีผ่อนตรงนะคะ คันนี้จะผ่อนอยู่ที่ 12,200 ออกรถฟรีดาวน์ค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีเครดิตเลยนะคะ ไม่มีเครดิตเลย คันนี้จะผ่อนอยู่ที่ 12,500 อันนี้น้ำหนึ่งไม่โกง อันนี้คือบอกตรงๆเลยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์รับรถกลับได้ทันทีนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์รับรถกลับได้ทันทีเลยนะคะ คันนี้ 679,000 บาทนะคะ รับรายได้อยู่ที่ 25,000 26,000 ขึ้นไป สามารถเป็นเจ้าของคนเดียวได้ซื้อคนเดียวได้นะคะ เอกสารที่ต้องใช้บัตรมี 4 อย่างค่ะ ถ้าเป็นข้าราชการกับพนักงานบริษัทมีแค่ 4 อย่าง 1 บัตรประชาชน 2 ทะเบียนบ้านนะคะ 3 นะคะ มี statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะคะ 4 ใช้สลิปเงินเดือนก็ได้ หรือใบรับรองเงินเดือนก็ได้ ใบรับรองเงินเดือนต้องเดือนต่อเดือนนะคะ แต่ถ้าใช้สลิปเงินเดือนนะคะ ขอเป็น 3 เดือนย้อนหลังหรือล่าสุดนะคะ เพียงเท่านี้ นะคะ หรือถ้าเป็นพนักงานบริษัทเหมือนกัน ข้าราชการเหมือนกันนะคะ ถ้า รับเงินสดล่ะ ไม่มี statement รับเงินสดน้ำหนึ่งขอคนค้ำ1คนค่ะนะขอคนค้ำ1คน ถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะ ก็น้ำหนึ่งขอ1บัตรประชาชน 2 ทะเบียนบ้านนะคะ 3 นะคะ ทะเบียนการค้านะคะ 4 นะทะเบียนการค้า 4มีสัญญาเช่าไหมนะคะ สัญญาเช่า สัญญาเช่าแผง สัญญาเช่าร้านนะคะ หน้าร้านชัดเจนนะคะแล้วก็ 5 นะคะ มีบิลซื้อขายสินค้าเท่านั้นเองนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ ใครสนใจก็ติดต่อ 0961984963 คันนี้สวยมากๆเลยนะคะเอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ